สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นะคะ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานนะคะก็ เกิดอาการแบบว่ากระเพาะนะคะ ไม่ค่อยได้กินข้าวนะช่วงนี้ก็เลยเป็นกระเพาะ ฮะอะไรเนี่ย เมื่อกี้เรากินอะไรเข้าไป อืม โอ้โห เคี้ยวอะไรกันนะพวกนายหรือว่าพวกนายเคี้ยวสิ่งนี้ โอ้โหชัดเจน ทำไมทำไมฉันต้องกินทราย มะพร้าวเนี่ยก็มีทำไมไม่กินเนี่ยฮะเนี่ย เกมบังคับเหรอ เออ เอาเพื่อนออก อันนี้ทำอะไร ทำอะไรเพื่อน ฮะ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  ลองกินหน่อยกัน แก้วแรก ไม่เป็นไรแก้วที่สองเพื่อรสชาติ กินเข้าไป ก็อร่อยดีเหมือนกันกินอีก ตืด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  เออว่าแต่มะพร้าวก็มีทำไมต้องไปกินดินกินทรายกัน เออเนี่ยมะพร้าวก็มีเนี่ย แสดงว่าเกมบังคับสินะ ว่ายน้ำเล่นดีกว่า ไปไกลนุเอ้ยเพื่อนไปไหนไปตามเพื่อนดีกว่า เอ๊ะอะไรอะเกีย เกาะ หรืออะไร เพื่อนไปไหนอะ เกาะข้างหน้า ใช่ไหม เฮ้ยอะไรอะ มาตามเพื่อนเฉยๆนั่นแหละ เฮ้ยเกาะจริงด้วยเกาะ เออ ฮะฮะฮะอะไรดำๆโผล่ขึ้นมาเมื่อกี้ ภูเขาไฟอย่าบอกว่าภูเขาไฟนะไม่เอานะ โอ้กดผิด กินน้ำทะเลได้ไหม ชิบชิบไก่ หน้าจอบักอีกเลย เกลียดจริงๆเว้ยเกมนี้นี่ ขยันบักเหลือเกิน ต้องออกเกมใหม่ เอาละค่ะทุกคนเมื่อกี้เราได้ทำการออกเกมเข้าใหม่นะคะเพราะว่าหน้าจอมันบั๊กนะ กินทรายสักคำกับอร่อยเกิน เฮ้กิน เราจะเดินทางไปทางเดิมกันน่าจะทางนี้นะ น่าจะใช่แหละดูออกมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน หรือทางนู้นหรือเปล่า เฮ้ยเห็นสีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย ใช่ทางนี้ไหมวะ ไม่ลืมเลยว่าทางไหนอะ มันต้องไกลเข้าไปอีกใช่ไหม เฮ้ยอะไรดำๆอะไรอีกเนี่ย แล้วมาตกอะไรตอนนี้ น่าจะไม่ใช่ทางนี้นะเพราะปกติมาประมาณนี้มันน่าจะเห็นแล้วปะ โอ้ย หนาวจ้าหนาว ที่ถีบผ้าห่มออกนี่แบบหนาวจัดเลย ที่ที่ห่มเนี่ย ห่มผ้าห่ม แหมมึงทำเป็นร้อนโอ้ โคตรสิง เออว่าแต่มันไปทางไหนกันแน่เอ้ยนี่อะไร เก็บได้ไหม เก็บไม่ได้ จุดจุดจุดทำไมเพื่อน เอ๊ะมาทางนี้หรือเปล่า อะไรเนี่ย P R O ไม่ได้อ่านว่าปูแน่นอน มาทางนี้หรือเปล่า น่าจะใช่เห็นเกาะข้างหน้า เห็นทราย นั่นไงนั่นไงภูเขาสีเขียวๆ เฮ้ยแล้วจะมาตามทำไมล่ะเฮ้ยแล้วจะมาเหยียบหัวทำไม ดูเหมือนกระโดดจะไวกว่านะ อ่ะกระโดดไปตามมา กระโดดไปตามเพื่อน เดี๋ยวเจี้ยวไปตามลำพัง เฮ้ยทำไมไม่กระโดดเฮ้ย เฮ้ย เอ้าอยู่ดีๆก็ตักน้ำเฉยเลย กูกะจะไปถึงอยู่แล้วน่ะ เอ้า เดี๋ยวหมายความว่ามึงกินน้ำทะเลได้จริง ชัดเจน ไม่เค็มบ้างไงเนี่ย สวัสดีจ้าพวกนาย อ่ะให้เมื่อกี้เพื่อนตักตักอะไรอ่ะ เออ ตักลาวาได้ไหม เออตักได้แสดงว่าต้องกินได้ กินได้ ได้จะขึ้นไปไงวันนี้ทีนี้โอ้ตายแน่นอนขอกินก่อนไปเออ ไม่ทันแล้ว ไม่ไม่ฉันขี้เกียจมาเกาะนี้ใหม่นะไม่น่าลงไปกินลาวาเลยกู นู่นนู่นเกาะอยู่ทางนู้น โอ้ย ข้าอยากจะไปเข้าห้องน้ำ เพราะฉะนั้น ไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า อาราค่ะตอนนี้แล้วก็กลับมานะคะก็ เมื่อกี้ คือทำไมได้ต้องเข้าเกมใหม่นะคะทุกคนน่าจะสงสัยแน่นอน เพราะว่า เราเนี่ยแม่บอกให้ไปอาบน้ำนะคะ ทีแรกก็ไปเข้าห้องน้ำแหละแต่ แม่บอกให้เข้าแม่บอกให้อาบน้ำไปเลยนะ แล้วหลังจากอาบ อาบน้ำเสร็จ ก็ กินข้าวต่อ โอ้ อืมอร่อยเอ้ย เฮ้ยมะพร้าวมานี่หน่อย อ่ะ ตกอีกแล้ว อ้า กินข้าวเสร็จก็ต้องมาทะเลาะกับเพื่อนอีก ก็มันมันไม่เชิงว่าทะเลาะหรอก ทีแรก เพื่อนพิมพ์บอกว่าอีก ถ้าจะดูออกนะ แล้วก็บอกว่าอยู่ อยู่ไหม แล้วก็ตอบกลับไปว่า อ่า อี แม่ สิ จริงๆมันก็ไม่ใช่เรา มันคือแม่เรา ตอนนั้นโทรศัพท์อยู่กับแม่เรา ทำไม เราถึงบอกว่าเรานั่นล่ะ ไปดูว่าขี้เกียจพูดคำว่าแม่ มันก็ไม่ให้ความเคารพแม่อย่างใด เลย ดูซุปเปอร์เทนในคอมพิวเตอร์ดีกว่า ผมว่าจะไม่มีภัยพิบัติมาอีกนั่นมัน อาที่เป็นยาเดวลาเสียอะไรทุกเห็นเห็นไหมน่ะ มีเจ้าถิ่นโดนเขา <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะตาย ทำไม ฮาริเคนเหรอ โอ้ฮาริเคนจริงด้วย ตายเลย กดเข้า YouTube ฮาริเคนโอ้หาที่หลบก่อนค่ะแม่ขา อะไรก็หยุดให้เรากินทรายไม่ได้ ไม่จะจะกินทราย เฮ้ย เฮ้ย อยู่ใต้อยู่ใต้ต้นไม้ไม่เป็นไร โอ้ย อะไรก็มายักยำห้ามใจการกินทรายของเราไม่ได้ อืมมันอร่อยมาก งำ เอออ้าว อ้าวอ้าว อย่ามายุ่งกับฉันนะฮาริเคน ซูเปอร์เทน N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  ทำไมต้องต้องมี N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  ด้วยวะ อะไรก็มายับยั้งชั่งใจการกินทรายของเราไม่ได้ อืมบี บีบ็อกบลัดโด เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์ ผ่อนเสียงเปียบนึง เอาเฮ้ยไม่ได้สังเกตเลยว่าตัวเองออกมาจากต้นไม้ โง่นี่ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เกลียดโฆษณาที่สุดในโลก โน้ อ้าวอ้าว เมื่อกี้แม่เข้ามา เราต้องพูดภาษาอีสาน ก็เลยต้องหยุด stop คลิปไปชั่วคราว จะตาย จะตายแล้วค่ะแม่ขา เออ ใน map มีอยู่กี่คนวะเนี่ยทำไมไม่เห็นคนเลย อืม อ้าว เตือนอะไรอีกล่ะทีนี้ ภูเขาไฟระเบิด อ๋อคนมากองอยู่ตรงนี้หมดเลย มาทำอะไรกันเนี่ย ทางนู้นใช่ไหม เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ ทางนู้นทางนู้น มั้ง ไม่มีเรือให้ขี่ไปได้ไงวะ Super Hundred โอ้โอ้แหลกแหลกว่าต้องมาแหลกตัวนี้ด้วยวะ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ คอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์ ที่ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะก็เพราะว่า ไปหาหมอมา แล้วก็ได้ยามากิน เพราะว่าเป็นกระเพาะนั่นเอง อ้วกออกมาเยอะมากแม่ อ้วกสามรอบอะคิดดูเถอะ ขึ้นไปกินลาวาอ้าวเกือบตก ฮะ ทุกคนเห็นด้านใต้ไหม สร้างเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เพื่อ อะฮะ เออ เอ้ยงั้นกินก่อนตายแล้วกันเออ โอ้โหทลายทลายโอ้โหแยกเป็นกี่ส่วนวะเนี่ย ตักน้ำกินดีกว่าหิวน้ำจังเลย โอ้สี ทำไมสีมันต่างกันจังเลย สีเข้มนะทุกคนพอตักออกมา แทบไม่มีสี โสดจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเพียงแค่เงา กินทรายบ้างดีกว่า กินเข้าไป ว่าแต่กูติดใจตอนไหนวะเนี่ย โอเคค่ะคลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย